ของศาลฎีกานะกระบวนการที่น่ารังเกียจนี่ท่านจะรับฟังใช่ไหม และประการสุดท้ายก็คือองค์ประกอบของกฎหมายเนี่ย ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเขาเขียนว่าคือการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ นะครับ มันต้องมีอำนาจในตำแหน่งก่อน การกล่าวหาว่าผมไปเรียกเงินเพื่อแลกกับการอนุมัติหน่วยก่อสร้าง หรืออนุมัติให้เป็นคู่สัญญาเนี่ย เอ่อมัน ผมไม่ได้มีอำนาจอนุมัตินะ เพราะการเคหะมันเป็นรัฐวิสาหกิจ เรื่องไหมครับ เขามีคณะกรรมการ ที่ทำหน้าที่ในการ พิจารณาว่าใครจะเป็นคู่สัญญาหรือไม่มันไม่ใช่รัฐมนตรีรัฐมนตรีไม่มีอำนาจนี้ปปชบอกกรรมการทุกคนไม่มีใครทำผิดทุกคนบริสุทธิ์ผุดผ่องหมด แล้วตัวรัฐมนตรีมันลอยมาดื้อๆแบบ มันมันไปไม่ได้อะผมผมถึงบอกว่าคดีนี้ มันไม่ได้มีความถูกต้องอะไรเลยตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงสุดท้ายนะฮะเพราะนั้นมันก็คือคุณก็ถึง คงไม่แปลกใจทำไมผมยังยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ยืนสู้ ผมก็ผมผมยืนยันว่าสิ่งที่ กล่าวหาผมไม่เป็นความจริง ก็พร้อมสู้ต่อฮะมันมันสู้ต่ออยู่แล้วผมนำเสนอให้ศาลเห็นคดีผมเนี่ยนะครับปปชอัยการฟ้องเกินข้อกล่าวหาด้วยรู้ไหม เขามีมติให้ฟ้องผมข้อหาเดียวฟ้องผมทั้งสามข้อหาแล้วก็ ศาลก็ไม่ได้ไม่ได้ดูให้ผมนะครับศาลศาลฎีกาคดีแรกนะ ความจริงต้องต้องไม่รับฟ้องต้องยกฟ้องไป ไม่ใช่ผมไปสู้คดีเสียเวลาสู้จนกระทั่งพิพากษาดีที่พิพากษายกฟ้อง ไม่ฉะนั้นผมต้องมานั่งฎีกาสิ่งที่ปปช มีมติให้มันตกไปหมดแล้วเห็นไหมเห็นความบกพร่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วไม่ได้รอบคอบเลย โชคดีที่รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยให้ฎีกาให้อุทธรณ์ได้ ถ้าอุทธรณ์ไม่ได้นี่ติดคุกไปแล้วติดกันยาวแล้วโดยที่พิพากษาออกมากันแบบนั้นน่ะ นะฮะคดีผมไม่มีอะไรถูกต้องฟ้องยกฟ้องเกินเลย นะฮะถ้าคิดว่ามันมีอะไรถูกต้องนะ แต่คนจ่ายเงินเขาเขียนหมายเหตุว่าจ่ายค่าในหน้าที่ดิน ที่เขาตกลงกับคุณอริสมันไว้มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะ เนี่ยฮะที่ความไม่รอบคอบผมก็ชี้ให้เห็นว่าเนี่ย ลายมือผู้จ่ายเช็คเขาเขียนไว้ด้านหลังแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาหมายเหตุไว้ว่าเขาจ่ายเป็นค่าในหน้า แล้วมันได้เกี่ยวอะไรกับผมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรอำนาจหน้าที่ทุกเรื่องมันมัน มันต้องตอบคำถามหมดประเด็นของมันเนี่ยนะ ถามว่า ในคดีอาญาเนี่ยมันทำผิดจริงเนี่ยมันไม่ต้องไปปั้นพยานนะมันพูดอะไรเมื่อไหร่มันก็จะไปลงที่เดียวกัน แต่ถ้าพูดกันคนละทิศคนละทางถ้าปั้นกันแล้วถ้าข้อเท็จจริงมันไม่จริงเนี่ยนะครับคุณเอาคนมาพิสูจน์ข้อที่จริงที่ไม่จริง มันจะไปคนละทิศคนละทาง ถ้าข้อกล่าวหาเป็นเท็จซะแล้วเนี่ยนะถ้าคุณไม่เชื่อว่าผมไปไปเรียกประชุมเรียกตังค์เขาเนี่ยไอ้คนที่มายืนยันสิ่งนี้ก็โกหกหมดอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจไหมฮะนั่นคือนั่นคือคุณจะเห็นว่าที่ผมมาหลักฐานมาให้ศาลเห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีอะไรที่ตอบคำถามไม่ได้ มีพยานปากหนึ่งมายอมรับในศาลไม่รู้เรื่องเขาเรียกมาเซ็นชื่อ แล้วบอกว่าจะไม่ฟ้องก็เซ็นให้นี่ อยู่ในศาลพยานรับกลางศาล เราไล่กันจนกระทั่งยอมรับ ถ้าคำพิพากษาออกมาตามครรลองเราก็ยอมรับก็จบ แต่ถ้ามันไม่ได้ออกมาตามครรลองมันไม่ถูกต้องเราก็สู้ต่อก็มีแค่นั้นเอง ก็ยอมรับ หนึ่งสี่แปดครับจะหนึ่งสี่แปดหรือหนึ่งห้าเจ็ดหลักการเดียวกันคือต้องมีอำนาจหน้าที่ นะฮะแล้วต้องครบองค์ประกอบ ถ้าคุณฟ้องว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานก็จบแล้วศาลก็ต้องยกฟ้องแล้วจะไปถูรูทุกกลางไปแบบเรื่องผมเนี่ยมันถูรูทุกกลางกันมาทุกเรื่อง มีการกล่าวหาประเด็นนี้มีการกล่าวหาว่าผมเนี่ยไปเรียกประชุมเรียกตังค์อ่ะไม่มี ก็เลยไปไปพิจารณาว่าแล้วผมไปรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า นะฮะผมก็พยานหลักฐานยันให้ศาลเห็นบอกว่าเห็นไหมเนี่ยมีคนเอาชื่อผมไปอ้างแล้วมีมีการตรวจสอบกลับมาว่าคนคนนี้เป็นที่ปรึกษาสำนักงานรัฐมนตรีก็ตอบว่าไม่ใช่ มันมันมีทุกอย่างนะฮะยืนยันกันคือไต่สวนพยานเนี่ยนะถ้าคุณไปดูนะครับพยานไต่สวนมาร้อยห้าสิบปากถามมาไม่มีใครเกี่ยวข้องไม่มีใครรู้ ไม่มีใครบอกว่าเข้ามาเกี่ยวกับผมไม่รู้จัก แล้วนั่นนะพยานโจทย์ละร้อยห้าสิบกว่าบาทอะทำไมไม่ฟังไงมันไปเขียนคำพิพากษาคือคิดเอาเองเขียนเอาเองแล้วมามั่วเอง อย่างสุดท้ายที่จะบอกนะครับ หลักการเขียนคำพิพากษาเนี่ยเขาต้องเขียนจากตัวการการกระทำความผิดก่อนเช่นเปล่า แล้วใครที่ช่วยผมปล้นค่อยเป็นผู้สนับสนุนนั่นหลักการของการเขียนคำพิพากษาทั้งโลกนะฮะ เพราะถ้าไม่มีตัวการมันก็ไม่มีผู้สนับสนุนถูกไหมครับ แต่คดีผมนะครับไปวินิจฉัยว่านายนั่นไปทำนี่นายนี่ทำนี่ไอ้พวกนี้ทำไม่ได้หรอกถ้าผมไม่รู้ด้วย นี่นะคดีนี้โทษประหารชีวิตนะพิพากษาวินิจฉัยกันแบบเนี้ย ผมก็ถึงบอกว่ามันมันมันคำพิพากษาผมถึงไม่ยอมรับผมถึงสู้ทุกดอก นะผมเชื่อว่าคุณเห็นกับผมอ่ะเห็นด้วยกับผมว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะคุณดูไอ้คุณดูแค่อัยการฟ้องผมก็ฟ้องเกินข้อหา มันไม่เรียกว่า ว่าคือมันมีอะไรที่มันไม่ถูกต้อง กระทั่งขั้นตอนที่ปปชส่งสำนวนอัยการก็ปิดไม่ให้รู้ผมไม่ตามก็ ท่านท่านกรรมการปปชเจ้าของสำนวนท่านหนึ่งผมจำชื่อท่านไม่ได้ที่น้องท่านเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ บอกกับท่านนายวัฒนารู้เดี๋ยวมาขอความเป็นธรรมส่งไม่ได้อีกแล้วแบบปปชยังกลัวการให้ความเป็นธรรมเลย แอบส่งสำนวนมาให้อัยการเงียบๆไม่ให้เรารู้ นะฮะมันมันทั้งหมดในคดีผมมันเกิดแบบนี้